อาร์ พี ซี ครับ FC ช่อง YouTube ขอมานะ พลังงาน โรงกลั่นเหรออืม เพื่อจัดจำหน่ายน้ำมันดีเซลเบนซินแก๊สโซฮอล์แปดห้าด้วยนะ พลังงานเนี่ย อาร์ พี ซี ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ อาร์ พี ซี ครับ รายย่อย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ รายใหญ่เป็นบริษัทนะ แล้วก็บุคคล อืม นามสกุลเดียวกันก็เยอะนะครับ เป็นกลุ่มผู้บริหารแล้วก็ครอบครัวเขาเนาะ อาร์ พี ซี ดูงบการเงินหน่อยครับ หนี้สินเยอะเลยนะ สองพันแปดร้อยเก้าสิบหก ล้านนะ สินทรัพย์รวม สี่พันหกร้อยสี่สิบห้า ล้านนะครับ กำไรติดลบมา สอง ปีนะครับ โอ้โห ปี หกสอง กำไร สามร้อยแปดสิบ ล้านนะ แล้วก็ปี หกสาม สี่สิบสี่ ล้านนะครับ ลดลงมาเยอะเลยนะ ไม่มีปันผลด้วย แบบนี้ต้องกำไรไม่ลบเนาะ หนี้เยอะแต่ว่าไปลุ้นกันที่กราฟดีกว่า ดูกราฟ อาร์ พี ซี ครับ หืม ปิดแท่งเขียวเลย บาท สิบสี่ สตางค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน หกสิบสอง สตางค์นะ โอ้โห อันนี้เป็นเทรนขึ้นแน่นอน ดูภาพใหญ่หน่อย อืม สวยอะ กำลังงัดครับ กำลังงัด เข้าตลาดปี สองพันสาม นะ สร้างดอยไว้ให้จ้า แปดบาท สี่สิบแปด สตางค์ ลงมาปรับฐานเตี้ยสุด สามสิบสอง สตางค์ จิตใจทำด้วยอะไร ตีเส้นเทนกดลงมาเลยครับ ลงมาหา สามสิบสอง สตางค์ ตัวนี้มันก็น่าสนุกนะ น่าลุ้น น่าลุ้น ปรับเป็นเดย์ เดี๋ยวดูหัวเขาก่อนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตีไม่ตรง จัดทรงเส้นก่อนนะ โอ้ยอยู่ไหนวะน่ะ อ่า วางที่หัวแล้วปุ๊บไล่ไปดูครับว่ามันค่อมไหม อ่า ได้อยู่ครับ เส้นเทนเส้นกดบอกว่า โอ้โห มันค่อมตัวนี้นะ มันค่อมตัวนี้นะครับ คุณต้องอยู่แบบเนี้ย อ่า ไซเคิลมันไกลมันจะตียากครับ เดี๋ยวผมลากจากตรงนู้นก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ไอ้หมุดตัวเนี้ยเราต้องลากมา หมุดหาย นี่ครับ แปะตรงนี้ อ่า โอเคครับ อาร์ พี ซี นะครับ ถ้าจะเป็นเทรนขาขึ้นเส้นเทรนเส้นกดบอกว่า นี่ คุณต้องมายืนประมาณ หกสิบ ตังค์นี่ บอกพร้อมเส้น สองร้อย วันเลยครับ อันนี้ต้นเทรน ต้นเทรนนะ กำลังยิง กำลังยิงก็ยังไม่ไกลครับ กำลังยังไม่ไกลนะ นะครับ ถามว่า อาร์ พี ซี จะไปต่อไหม คิดถึงว่ามันเป็นพลังงานนะ มันจะต้องตามราคาน้ำมันถูกไหม และมันงบไม่ติดลบนะ แต่มันไม่จ่ายปันผลนะครับ เทรดเก็งกำไรก็ได้นะครับตัวเนี้ย แนวรับแรกครับ เก้าสิบหก สตางค์ ตั้งลำมาเลยครับ ตั้งลำแท่งเขียวมาเลยนะ แนวรับถัดไป เจ็ดสิบเก้า สตางค์ครับ เจ็ดสิบเก้า สตางค์เป็นแนวรับหลังพิงฝาแล้วห้ามหลุดนะ ห้ามหลุดนะ แนวรับอยู่กลางทางครับ แปดสิบเจ็ด สตางค์นะ แนวต้านแน่นอนเลยครับ นี่เลยจ้า บาท สิบเจ็ด สตางค์นะ ผ่านบาท สิบเจ็ด สตางค์ได้นะ ผมเพิ่มแนวรับตรงนี้หน่อย เผื่อมันย่อ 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 เผื่อ เอฟ ซี เขาเอ้ย เขาแบบชอบตัวเนี้ย อะไรประมาณเนี้ย เขาได้ว่าแบ่งรับถูกนะ ถ้าเกิดเขาชอบจริงๆนะ อื้อหือ ตรงนี้มันแท่งเทียนเยอะจริงครับ ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะ ช่วงนี้ ก่อนที่จะไปแบบ ไปราคา สองสาม บาทนะครับ ตีไว้กัน ไล่แนวต้านไป ถ้าคุณผ่านกรอบของบาท หกเก้า บาท เจ็ด ได้นะ โอกาสที่จะทะยานไป สอง บาทไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เขาก็คงตามราคาน้ำมันของเขาครับ อย่างนี้นะ กลุ่มนี้นะ ตอนเขาล่วงเขาก็ล่วงนะครับ สังเกตแก็บนะ เปิดทิ้ง เปิดทิ้งอย่างเดียวเลย ดุเหมือนกันนะครับ หุ้นบาทสองบาทเป็นไงครับ ตอนเหวี่ยงนะครับ มองแค่นี้ก่อนนะครับ RPC สรุปแผน RPC ครับ แนวรับแรกบาทสี่ตังค์ แนวรับถัดมา เก้าสิบหก สตางค์ แนวรับหลังพิงฝาไม่ควรหลุดคือ แปดสิบเจ็ด และ เจ็ดสิบเก้า สตางค์ แนวต้านแรก ไฮของแท่งปัจจุบันครับ บาท สิบเจ็ด สตางค์ ผ่านได้เจอกันบาท สาม บาท สี่ แล้วก็บาท เจ็ด ก่อนครับ กองนี้ก่อนเลยนะ กองนี้ก่อนเลยนะ นะครับ กองนี้ก่อน ผ่านนี้กองนี้ให้ได้ก่อน แล้วก็ขึ้นไปโซนนี้นะครับ โซนนี้นะนะครับ ถ้าผ่านบาทเจ็ดได้ก็ดูทีละ ห้าสิบ ตังค์ก็ได้นะ นะครับ บาทเจ็ดก็ไป สอง บาท สองบาทสอง สองบาทห้า สองบาทแปด สามบาทประมาณนี้นะครับ ถ้าเขาเหวี่ยงตัวขึ้นไปได้ก็จะเป็น วอลุ่มจะเยอะอะ วอลุ่มจะเยอะ คนอาจจะชอบมาเทรดพลังงานนะครับ แต่ถ้าจะผ่านไป สาม บาทก็อาจจะยากหน่อยนะครับ อาจจะยากหน่อยนะ แต่ผมมองแล้วมันก็โหโอกาสมัน คือมันจะมาลุมตัวนี้ตัวเดียวไหมล่ะ วอลุ่ม อันนั้นคือปัญหานะครับ แล้วมันก็เป็นหุ้นพลังงาน คือพลังงานตัวไหนก็เยอะครับ แต่ถ้าเกิดคนถือยาวมันจะไม่ค่อยมี เพราะเขาไม่ค่อยมีปันผลนะครับ มันจึงไม่ชักชวนนักลงทุนที่ถือยาวเข้ามา ชักชวนวอลุ่มเข้ามาด้วยนะ ของคนถือยาวนะครับ RPC ประมาณนี้ครับ FC ทุนเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ วางแผนออกด้วยนะ ถ้ามันหลุด เจ็ดสิบเก้า สตางค์นะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ